สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง aimyaim ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สองแล้วสำหรับการเปิดกลุ่มรีวิวหนังสือแล้วก็ที่เรียนพิเศษของเรา โดยใน part นี้เนี่ยเราจะทำเป็นการเปิดกลุ่มรีวิวหนังสือแล้วก็ที่เรียนพิเศษในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ทั้งสามตัวเลย นั่นก็คือฟิสิกส์ เคมี แล้วก็ชีวะค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะ สำหรับวิชาแรกของวันนี้เนาะเราก็ขอเริ่มกันที่วิชาที่เราอะรู้สึกว่าเป็นปัญหาชีวิต แล้วก็เราไม่ชอบที่สุดในบรรดาวิชาวิทย์ทั้งสามตัวเลย นั่นก็คือวิชาฟิสิกส์นั่นเอง ซึ่งที่เรียนพิเศษที่เราเรียนเนี่ยก็คือที่ On Demand เนาะ โดยเวลาตอนเราลงคอร์สเนี่ยเราก็จะได้หนังสือมาทั้งหมดเจ็ดเล่ม คือตัวนี้ ตัวนี้ อืม ซึ่งเราอะรู้สึกว่าเขาอะแยกเป็นหมวดหมู่ดี แล้วก็เวลาพี่เขาสอนนะเขาจะให้เราเขียนสรุปหรืออะไรพวกนี้ของแต่ละบทอะด้วยตัวเอง ตรงนี้เราอะรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เวลาเรากลับมาเนี่ยเราก็เหมือนจำได้มากกว่ากลับมาอ่านสรุปที่พี่เขาทำไว้ให้อยู่แล้วเนาะ แล้วที่สำคัญเนี่ย On Demand ก็คือจะมี ถ้าจำไม่ผิดก็คือชื่อติวติดจอ คือตอนเวลาใกล้ที่จะสอบแล้วเนี่ยพี่เขาก็จะมาช่วยติวให้ฟรีเนาะ ก็คือติวกันลากยาวแบบเหมือนประมาณสองทุ่มจนถึงแบบสี่ห้าทุ่มเกือบเที่ยงคืนอะไรเลยประมาณเนี้ย ก็คือเรารู้สึกว่าตรงนั้นน่ะช่วยได้มาก แล้วตอนปีเราอ่ะก็คือเป็นพี่เกตเก่งใช่ไหม เราก็รู้สึกว่าเก่งค่อนข้างตรงอยู่เนาะ คือข้อสอบของวิชานี้เนี่ยก็คือเหมือนเขาเปลี่ยนมาให้สสวทออกตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเนาะ เราก็เลยมีความกังวลว่าถ้าสมมติว่าเราทำแค่ข้อสอบเก่าหรือว่าหนังสือทั่วไปอย่างเดียวเนี่ยก็คืออาจจะไม่ครอบคลุมที่ข้อสอบเขาออกมาได้ เราก็เลยคิดว่าเราอาจจะไปซื้อหนังสือสสวทมาอ่านเพิ่มเผื่อว่าจะเจอโจทย์ท้ายบทที่มันคล้ายๆกันเนาะ เราก็เลยจัดการสั่ง Shopee มาเลย ก็คือ ซื้ออันนี้ก็คือโรงเรียนทั่วไปอ่ะเราก็คิดว่าน่าจะมีเหมือนเขาแจกเป็นแบบเรียนอยู่แล้วนะ แต่ว่าคนโรงเรียนเราอ่ะเหมือนว่าเขาอ่ะไม่ได้แจกตัวนี้มาเป็นแบบเรียน คือจะใช้เป็นสไลด์หรือว่าชีทของเขาเองอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งเราอ่ะรู้สึกว่า <laughs> เป็นอะไรที่เสียตังค์มาก เพราะว่าเราอ่ะอ่านไม่จบ แล้วคือเราไม่สามารถอดทนอ่านตัวนี้ต่อไปได้ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นอะแล้วเราก็ไม่แน่ใจว่าที่เราอ่านไปเยอะขนาดนี้คือเราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์หรือเปล่า ถ้าสำหรับที่เรียนพิเศษไหนที่แบบอัปเดตอยู่ตลอดอะก็คือมันไม่จำเป็นต้องอันนี้ก็ได้เพราะพี่เขาก็คอยอัปเดตข้อสอบของสสวทเข้ามาในตัวที่เรียนพิเศษอยู่แล้วเนาะอืม สำหรับหนังสืออ่านเพิ่มเติมเนาะเล่มแรกที่เราอ่านเลยหลังจากเรียนพิเศษจบเนี่ยก็คือเล่มนี้ คือเล่มติดหมอ คือเล่มเนี้ยมันมี recommend มาจากหลายคนมากว่าเป็นเล่มหนังสือที่ดี ซึ่งพอเรามาอ่านอะเราก็รู้สึกว่ามันดี เพราะว่าตัวเฉลยอะแบบมันละเอียดมากคือเหมือน โจทย์ข้อหนึ่งเนี่ยเขาย้อนความเฉลยกันเป็นหน้าๆเลย ก็คือเป็นการทบทวนสูตรไปด้วยในตัวเลยเนาะอ่ะ เล่มต่อมาเนี่ยก็คือเล่มนี้เป็นเล่มแฮกโจทย์ฟิสิกส์ของกามาเตะเนาะคือเล่มเนี้ยเราเหมือนไปเดินเดิน ซีเอ็ด แล้วก็บังเอิญเจอพอดีแล้วก็คิดว่าพอเปิดดูข้างในก็รู้สึกว่าตัวโจทย์อะมันค่อนข้างดีก็เลยซื้อมาทำเนาะคือเล่มเนี้ยบทแรกๆอะเรารู้สึกว่าจะเป็นบทที่ง่ายแล้วก็ค่อยๆไล่ยากขึ้นไปเรื่อยๆอะเพราะว่าบทแรกๆเนี่ยคือเราทำได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าบทหลังๆเนี่ยก็คือแบบคะแนนจะลดลงมาเหลือประมาณครึ่งหนึ่งหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งโจทย์ก็คือความยากกำลังดีเลยแล้วก็เฉลยเข้าใจถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบละเอียดเท้าความเหมือนแบบเล่มติดหมอเนาะ แล้วก็เล่มต่อมาเนี่ยก็ขอเป็น เล่มอาจารย์ณัฐวัฒน์เนาะคืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนเล่มที่แบบทุกคนต้องอ่านสำหรับฟิสิกส์อะแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าอาจารย์ณัฐวัฒน์จะเฉลยแบบสั้นๆแบบ กระชับอะสำหรับคนที่รู้เรื่องแบบรู้สูตรหรือว่าอะไรอย่างงี้มาอยู่แล้วถ้าสมมุติว่าบางหน่วยหรือบางบทเนี่ยที่เราลืมสูตรไปแล้วอะการมาอ่านเล่มเนี้ยบางทีก็อาจจะต้องงงๆแล้วก็ต้องกลับไปเปิดสูตรดูใหม่ทบทวนเองเนาะแต่ว่าคือโจทย์อะดีมากจริงๆ แล้วก็เล่มสุดท้ายเนี่ยเป็นเล่มที่เราอะชอบมากแล้วก็ซื้อมาทำตอนเดือนสุดท้ายเนาะคือเรารู้สึกว่าเป็นโจทย์ที่ดีมากก็คือของอาจารย์ณัฐวัฒน์เหมือนกันแต่เป็นเล่มที่อัปเดตของสสวทแล้วด้วยคือถ้าใครได้อ่านหนังสือสสวทเนี่ยก็จะรู้ว่าอาจารย์เขาจะเหมือนดัดโจทย์มาจากสสวทเลยคือทำแล้วรู้สึกแบบเหมือนเราเข้าใกล้ข้อสอบไปละกันแล้วตอนไปสอบจริงเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเล่มนี้ช่วยเราได้มากๆเลยเป็นตัวช่วยตัวใหญ่ที่เราแนะนำให้ทำจริงๆอืมก็สำหรับวิชานี้เนี่ยก็คือมันเป็นวิชาแบบเป็นกึ่งวิทย์แล้วก็กึ่งคำนวณเนาะเราก็เลยอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามฝึกทำโจทย์เรื่อยๆคือแรกๆอ่ะถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ถนัดหรืออะไรพวกเนี้ยก็อาจจะรู้สึกว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ยากแล้วก็คะแนนเนี่ยน้อยจนแบบรู้สึกท้อใจแต่ว่าถ้าลองทำไปเรื่อยๆเนี่ยคะแนนมันก็จะดีขึ้นไปเองแล้วพอถึงวันสอบเนี่ยเราก็จะพร้อมมากขึ้นกว่าที่เราเนี่ยมัวแต่ท้อแท้ใจเนาะสำหรับวิชาต่อมานะก็คือวิชาเคมีนั่นเองโดยเราอะลงที่เรียนพิเศษเป็นออนดีมานเหมือนเดิมเลยก็เราจะได้หนังสือมาทั้งหมดห้าเล่มคือตัวนี้ อาจจะดูเหมือนหนังสือเรียนจีนมากกว่าเนาะแต่คือจริงๆมันคือหนังสือสอนเคมีแหละ เป็นคอร์สที่เราอะรู้สึกว่าเรียนแล้วหัวบวมที่สุดเลยก็เพราะว่าจำนวนชั่วโมงของมันนะคือเยอะมากๆแบบสามร้อยกว่าชั่วโมงตอนที่เราลงอะเราก็ไม่คิดว่าจะเรียนจบเหมือนกันแต่ว่าเทปมันค่อนข้างบวมอะเพราะว่าพี่เขาเหมือนแทรกเรื่องอื่นมาด้วยอะเช่นพระพุทธศาสนาภาษาจีนหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าสำหรับคนไม่รีบนะเราอะรู้สึกว่าแบบเนี้ยมันดีเพราะว่าเวลาเราเรียนอะคือเราไม่เครียดมากแบบพอเรากำลังจะเครียดกำลังจะเครียดเนี้ยพี่เขาก็จะมีเรื่องอื่นมาแทรกทำให้เรารู้สึกแบบสนุกกับการฟังเขาเนาะแต่ว่าถ้าสำหรับใครรีบๆอ่ะอาจจะรู้สึกว่าแบบเนี้ยเออมันอาจจะเสียเวลาไปสักหน่อยสำหรับโจทย์ที่เราฝึกเพิ่มเติมในวิชานี้เนาะก็คือเล่มแรกเนี่ยจะเป็นเล่มนี้ อืม ก็เป็นแฮกโจทย์ของกามาเตะเหมือนเดิม ก็คือเป็นเครือเดียวกับเล่มฟิสิกส์เล่มแดงๆเมื่อกี้ แต่ว่าเป็นของเคมีเนาะ ซึ่งเราอะชอบสไตล์การเฉลย แล้วก็แนวโจทย์ของกามาเตะอยู่แล้ว คือเขาจะค่อยๆไล่จากง่ายไปยากเนาะ ซึ่งที่มันเป็นโจทย์ยากแล้วเนี่ยก็คือเรารู้สึกว่ามันก็แอบคล้ายกับข้อสอบจริงอยู่นะสำหรับเล่มถัดมาเนาะก็จะเป็นเล่มเหลืองเล่มนี้ อืมเป็นเล่มของอาจารย์รัชพลเหมือนกัน คือเราอะชอบมากทั้งความยากแล้วก็จำนวนข้อ คือเวลาเราจับเวลา simulate จริงอะคือมันดีมากสำหรับการเตรียมตัวเนาะ คือแล้วก็เฉลยเนี่ยมันก็แบบละเอียดเข้าใจ คือเราเปิดเฉลยแล้วก็ดูโจทย์เนี่ยก็คือพยายามทำความเข้าใจไปทุกๆข้อเนี่ย ก็คือได้ประโยชน์มากๆเลยสำหรับเล่มนี้ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็จะมีเล่มสรุปอีกเล่มนึง แต่ว่าตอนนี้คือเรายกให้รุ่นน้องไปแล้ว ก็คือเล่มนี้กึ้ง อืมซึ่งเป็นเคทิปของพี่เคนนะ คือเราอะใช้อ่านตอนเดือนสุดท้าย ควบคู่ไปกับการทำข้อสอบเก่า ซึ่งเรารู้สึกว่าพี่เขาสรุปสูตรไว้ค่อนข้างครบ แล้วก็เหมือนช่วยย้อนความทรงจำอะไรเงี้ย เวลาเราทำโจทย์สะดุดข้อไหนเนี่ย ถ้าเราจำสูตรไม่ได้เนี่ย เราก็มาเปิดเล่มเนี้ยก็คือสะดวกกว่าการไปเปิดปึกหนังสือห้าเล่มหนาๆที่พี่เขาเคยสอนอะ อืม แล้วจริงๆแล้วก็คือมีหนังสืออีกเล่มนึงที่เราอาจอยากจะแนะนำเป็นเซตของอาจารย์รัชพลเหมือนกันคือตัวนี้ อืม ซึ่งตอนนี้คือเราไม่แน่ใจว่าเขาน่าจะเลิกผลิตไปแล้วหรือเปล่า คือเราอ่ะเหมือนได้ไปอ่านแล้วก็ทำโจทย์ของเล่มนี้ประมาณ สองสาม ชุดจากหนังสือของเพื่อนที่ได้มาจากรุ่นพี่เนาะ คือเรารู้สึกว่าเออโจทย์ก็ยากกำลังดีคล้ายๆกับเล่มเหลืองเลย แต่ว่าคือไม่ได้ซ้ำนะ ก็คือถ้าใครตามหาได้หรือเป็นพวกมือสองอะไรเนี่ยก็แนะนำให้หามาทำเหมือนกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างดี แต่ว่าจะมีปัญหานิดนึงก็คือตัวโจทย์เนี่ยมันจะมีเลขที่ไม่ค่อยลงตัวเนาะ ก็คือบางทีมันก็ไม่เหมือนข้อสอบจริงตรงเนี้ย บางเลขเนี่ยมันอาจจะต้องเหมือนใช้เครื่องคิดเลขถึงจะคิดออกมาได้อะไรประมาณเนี้ย อืม ก็อยากให้ทุกคนเก็บไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะ เคมีเนี่ยเป็นวิชาที่จำนวนข้อกับเวลาเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยถือได้ว่าเป็น speed test มากๆเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำเลยเนี่ยก็คือการที่เราอะเวลาทำโจทย์ทุกครั้งอะจะต้องจับเวลาไปด้วยเสมอ โดยเราใช้วิธีที่ว่าเราจะจับเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที ก็คือลดลงมาจากเวลาจริงอะสิบนาที เพราะว่าเราอะรู้สึกว่าการเผื่อสิบนาทีนี้ไว้สำหรับการที่เราลนในห้องสอบหรือว่าเผชิญความกดดันในห้องสอบอะไรเงี้ยก็คือทดเวลาไว้ตรงนั้น แล้วก็เวลาทำเนี่ยมันจะมีทาง part ที่เป็นเนื้อหาแล้วก็ part ที่เป็นคำนวณ อันนี้คือสำหรับเรานะ เราอะรู้สึกว่าการที่เราเลือกทำ part ที่เราถนัดหรือว่าบทที่เราชอบเนี่ยก็คือควรจะเลือกทำมาก่อนเลย เพราะว่าการที่เราทำได้แล้วไปทำบทถัดๆไปอะมันจะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ ไม่เหมือนว่าถ้าเราเลือกทำแบบเรียงข้ออะไรเงี้ยเราอาจจะเจอบทที่ไม่ถนัดเราก็รู้สึกท้อใจว่าแบบเอ้ยเราข้ามไปหลายข้อมากเลย หรือว่าเราทำไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย ก็มาถึงวิชาสุดท้ายในหมวดวิทย์กันแล้วนะ นั่นก็คือวิชาชีวะนั่นเองสำหรับวิชานี้เนี่ยเรารู้สึกชอบแล้วก็ enjoy ในการอ่านแล้วก็ทำโจทย์มากๆเลยอ่าสำหรับที่เรียนพิเศษที่เราลงเรียนเนี่ยก็คือเป็น on demand เหมือนเดิม เราลงคอร์สที่เป็น ที แคส เนาะก็คือจะได้หนังสือมาหกเล่มตัวนี้ คือเราอะชอบสไตล์การสอนของพี่วิเวียนมากๆเลย เพราะพี่เขาอะสอนครอบแล้วก็สอนลึก เพราะฉะนั้นเวลาเราไปทำข้อสอบหรือว่าทำโจทย์เนี่ย คือเวลาเราสะดุดตรงไหน เราก็สามารถกลับมาย้อนในหนังสือของพี่เขาเนี่ยก็คือจะเจอคำตอบเสมอเลย เพราะฉะนั้นเราอะเวลาไปทำอะก็จะรู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าที่เราได้เรียนมาเนี่ยก็คือเรียนมาครอบคลุมทั้งหมดแล้วเนาะสำหรับโจทย์ที่เราอ่านเพิ่มนะ ก็คือเล่มแรกเนี่ยจะเป็นตัวนี้ อุ้ย คือเป็นเล่มแมงกะพรุน อันนี้จะเป็นโจทย์แยกบทของแต่ละอันนะ โดยเราอ่ะจะใช้วิธีว่าตอนเราเรียน on demand จบแล้วใช่ไหม เราก็จะย้อนกลับมาอ่านทบทวนเล่มของ on demand ไป คือตอนเราทบทวนจบบทหนึ่งเนี่ย เราก็จะเปิดหาโจทย์ของอันเนี้ยเพิ่มแล้วก็ทำบทนั้น แล้วก็ติ๊กไว้ แล้วก็ทำจนจบเล่มเลยเนาะ ก็คือเรารู้สึกว่าวิธีนี้คือเป็นวิธีทบทวนที่เราเรียนมาได้ประสิทธิภาพมากๆ เพราะว่าเราเหมือนเรียนมารอบนึงแล้วเราก็ไปทบทวนย้ำแล้วก็ทำโจทย์ซ้ำเนี่ยก็คือมันจะเข้าไปอยู่ในสมองเรามากๆขึ้นเลย เล่มต่อมานะก็คือเล่มนี้ ชีวะสิบห้าพศ คือสำหรับเราอะเล่มนี้เป็นเล่มที่มีจำนวนโจทย์คุ้มค่ากับราคามากๆเลย มีโจทย์ให้เยอะมากๆ ก็คือเราบอกเลยว่ามากกว่าสิบห้าชุดสิบห้าพศอันนี้แน่นอน เพราะว่าเขามีตั้งแต่ข้อสอบ เอนทรานซ์ ข้อสอบ เอเน็ต แล้วก็ยันมาจนถึงข้อสอบที่แบบเหมือนข้อสอบต่างประเทศอะไรเงี้ย ซึ่งเราอะรู้สึกว่ามันทำให้เราได้เจอโจทย์หลากหลายมากขึ้น แต่ว่าเราอะติดเล่มหนึ่งของอันเนี้ยก็คือเล่มเนี้ยมันเฉลยของเขาอะก็คือไม่ค่อยถูกสไตล์กับเราเท่าไหร่ คือเราอ่านแล้วเรารู้สึกขัดใจนิดนึง เราก็เลยทำไปแค่บทสองบทแรกเนาะ สำหรับเล่มถัดมาเนี่ยก็คือเล่มนกเงือก ก็คือเราอะชอบเล่มนี้มาก คือเป็นโจทย์คับบท ข้อสอบคล้ายข้อสอบจริงมากๆเลย แล้วข้อดีของเล่มนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวนี้จะเบามากกว่าเล่มอื่นๆ เพราะว่ามันอะมีแค่ตัวโจทย์ โดยตัวเฉลยเนี่ยเขาจะมีเป็น คิว อาร์ code ให้เราสแกนเข้าไปดู คือมันทำให้เราแบบไม่ต้องแบบข้อมือหักเวลาเปิดหาโจทย์อะ ก็คือเหมือนเปิดโทรศัพท์หรือ iPad เป็นเฉลยไว้ แล้วก็ดูคู่กับตัวโจทย์ได้เลย แล้วก็ตัวเฉลยก็คือเรารู้สึกว่าก็สั้นกระชับแต่ว่าก็เข้าใจได้ง่ายนะ อืม โจทย์เล่มสุดท้ายที่เราทำสำหรับชีวะเนี่ยก็คือจะเป็นเล่มนี้ อ่านขาดชีวะ ก็คือเป็นเซตเดียวกันกับอ่านขาดอังกฤษที่เราเคยแนะนำไปใน อี พี ที่แล้วเนาะ แน่นอนว่าเซตอ่านขาดเนี่ยสำหรับเราคือรู้สึกว่าเป็นเซตที่ยาก ยากแบบทุกวิชาทุกเล่มเลย อืม แต่ว่าเล่มเนี้ยมันจะดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าการที่เราทำอะไรยากๆอ่ะมันทำให้เราได้ประสบการณ์ แล้วก็เวลาเราไปเจอแนวข้อสอบแปลกๆในห้องสอบเนี่ยจะทำให้เราไม่ค่อยตื่นข้อสอบเนาะ นอกจากนี้เนี่ยเล่มเนี้ยเฉลยก็คือดีมาก ถึงแม้ว่าโจทย์จะยากเนี่ยแต่ตัวเฉลยก็ทำให้เราเข้าใจได้เลย เพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าถ้าใครพอจะมีเวลาเหลือให้วิชานี้อยู่บ้างอ่ะ ก็คืออยากให้อ่าลองหยิบตัวนี้มาลองทำกันดูเนาะ อืมแล้วก็ในหนึ่งเดือนสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้วิธีการที่ว่าเราอ่ะจะทำข้อสอบเก่าไปควบคู่กับการอ่านสรุปเนาะ ซึ่งสรุปที่เราเลือกอ่านสำหรับวิชานี้เนี่ยก็คือเป็นเล่มตำนานของวิชานี้เลยแหละ ก็คือเล่มตัวนี้ เล่มเต่าทองเนาะ อืม ซึ่งสำหรับเราอะรู้สึกว่าเขาสรุปแล้วก็จับประเด็นได้ค่อนข้างครบ แล้วก็อ่านเข้าใจค่อนข้างง่ายเนาะ แต่ว่าเราอะเหมือนได้เรียนออนดีมานด์แล้วก็มีเล่มที่เราจดเองในหนังสือเรียนออนดีมานด์อยู่แล้วเนาะ เราก็เลยรู้สึกว่าเนื้อหาอาจจะค่อนข้างซ้ำ ก็คือถ้าใครเรียนที่เรียนพิเศษมาเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างครบแล้วก็ลึกอยู่แล้ว ก็คือเล่มนี้ก็อาจจะไม่ต้องอ่านเพิ่มก็ได้เนาะ อืม แล้วก็คืออันเนี้ยเราได้มาตอนเล่นกิจกรรมติวติดจอของอนิมานคือตัวนี้ ไบโอโค้ด คือเราอะรู้สึกว่ามันมีเหมือนวิธีจำที่พี่วิเวียนเขาแบบสอนในคลาสเรียนอยู่แล้วอะ แล้วเขาก็เหมือนสรุปวิธีจำต่างๆให้ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยจำขำๆแล้วกัน สำหรับอะไรที่แบบมันต้องจำเยอะๆอย่างเงี้ย ก็ลองไปหาดูกันได้เนาะ สำหรับชีวะเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นวิชาที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะ แล้วก็จำยากเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านนะก็คือเราจะค่อยๆอ่านไปทีละจุด แล้วก็ภายในบทเดียวกันเนี่ยเราก็จะพยายามเชื่อมโยงเนื้อหาเข้าด้วยกัน เพื่อที่เวลาเราไปเห็นตัวข้อสอบจริงเนี่ยเราก็จะได้คิดถึงตัวเนื้อหาที่เราเชื่อมโยงกันไว้เนาะ นอกจากนี้เนี่ยเวลาทำข้อสอบอะเวลาเราเจอข้อที่เราสะดุดหรือว่าจำไม่ได้เนี่ยก็คือเราจะย้อนกลับไปอ่านตัวเนื้อหาเนี่ยทั้งบทนั้นเลยเนาะ เพื่อที่ว่าเราอะจะได้เหมือนแบบย้ำๆความรู้เดิมๆเข้าไป มันก็จะช่วยให้เราจำเนื้อหาได้ครอบคลุมมากขึ้นเนาะ นอกจากนี้เนี่ยเวลาเราเจอข้อสอบเนี่ยเมื่อเราเห็น keyword หนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มคิดได้ว่าเอ๊ะ keyword นี้เป็นของบทไหน แล้วก็ไอ้ที่เราเชื่อมโยงกันไว้ก็จะค่อยๆออกมาเนาะ ก็จบกันไปแล้วนะสำหรับการเปิดกลุ่มรีวิวหนังสือใน อี พี ที่สองของเรา ถ้าสมมติว่าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะ นอกจากนี้ก็อย่าลืมติดตามดู อี พี ถัดๆไปจนจบซีรีส์นี้เลย ถ้าใครมีคำถามหรือว่าอยากให้เราทำอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย